สวัสดีครับ วันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ อะไหล่ นะครับ อ่าเป็นแกนพัดลมนะครับของยี่ห้อมิใช้กับยี่ห้อมิตซูบิชิ รุ่นเก่านะครับอ่าสิบหกนิ้ว นะครับแกนแปดมิลนะครับผม แกนแปดมิลตัวนี้เป็นมิตซูรุ่นเก่าเนาะ ตัวนี้นะครับความยาวของแกนนะครับผมจะเขียนไว้ให้เป็นระยะระยะนะครับ ความยาวของแกนนะครับ ก็คือ เราวัดจากช่วงปลายมาจนถึงสลักใส่สลักนะครับ นะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่สี่สิบมิลนะครับ ตรงนี้สี่สิบมิลนะครับ จากปลายมาจนถึงรูที่ใส่สลักนะครับ สี่สิบมิลนะครับ ส่วนความยาวแกนนะครับตลอดทั้งแกนนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามิล นะครับ แล้วก็ความยาวจาก ตรง ปลายด้านหลังจนมาถึงร่องใส่กิ๊บ ร่องหน้านะครับ ร่องหน้า ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกมิลลิ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จาก เกลียวข้างหลังมาจนถึงร่องที่ใส่กิ๊บ ร่องหลังนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบมิลนะครับ แล้วก็ระระหว่าง ร่องใส่กิ๊บร่องหน้ากับร่องหลังนะครับระยะจะอยู่ที่ห้าสิบห้ามิลนะครับ ขนาดก็ตามที่เขียนไว้ให้เลยนะครับตัวนี้นะครับใช้กับมิตซูบิชิรุ่นเก่านะครับมิตซูบิชิรุ่นเก่านะครับก็ ราคาอยู่ที่อันละแปดสิบบาทนะครับผมตัวนี้นะครับ หายากนิดนึงเพราะมันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับก็ ราคาอันละแปดสิบบาทนะครับค่าจัดส่งสี่สิบบาท นะครับผมตัวนี้ก็ สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับที่ทาง ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ จะใช้กับมิตซูรุ่นนี้นะครับที่ผมสั่งมาใส่ให้ลูกค้า นี่เลยนะครับก็จะใช้กับมิตซูรุ่นนี้ นะครับ มิตซูรุ่นนี้เป็นมิตซูรุ่นแรกเลยรุ่นรุ่นก่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตา นี่นะครับ มิตซูบิชิ หน้านี้เลย นะครับ นี่รุ่นนะครับรุ่น แอล วี หนึ่งหก จี ยู นะครับตอนนี้เราก็จะสั่งมาใส่ให้ลูกค้าด้วย นะครับผมแล้วก็สั่งมาสเปรย์ไว้จำหน่ายด้วยนะครับตัวแกนนะครับ ก็ สนใจทักมาทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมกับทริปนี้นะครับทริป รีวิวอะไหล่แกนพัดลมมิตซูบิชิรุ่นเก่า นะครับผมก็ ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ